เป็นวัดระฆังนะครับผมเรียงให้ดูเลยตามลำดับเลย ซ้ายเนี่ยค่อนข้างจะออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับ กลางเนี่ยก็มีพอจะน้ำตาลบ้างนะครับผ่านการใช้ ขวานี่จะออกแนวขาวๆหน่อยแต่สามองค์เนี้ยก็มีความเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราให้ดูอีกทีนะครับ อันนี้จะเป็นบางขุนพรหม จะสังเกตได้เลยบางขุนพรหมจะเรียบเลย ค่อนข้างจะเรียบเพราะบางขุนพรหมเป็นพระที่แกะปูนแล้วก็ โดยความคิดเห็นส่วนตัวผมบางขุนพรหมสร้าง แปดหมื่นสี่พัน องค์นะครับ แปดหมื่นสี่พัน องค์ในไม่เกินสามร้อยหกสิบห้าวันจะต้องทำวันละกี่องค์ ถูกไหมครับอาจจะไม่ทำเป็นปีผมว่าเต็มที่ก็ทำแบบเป็นเดือนอะไรเงี้ย จะต้องใช้คนกี่คนนะครับเพื่อจะได้ แปดหมื่นสี่พัน องค์ แล้ว แปดหมื่นสี่พัน องค์เวลาวางกับพื้นเนี่ยเวลาตากเนี่ยจะต้องใช้พื้นที่ขนาดไหน เพราะฉะนั้นบางขุนพรหมเนี่ย ผมว่าเขาไม่มีเวลาขนาดที่จะมานั่งกดเป็นองค์น่าจะเป็นลักษณะที่แบบ เททีเดียวหลายๆองค์แล้วก็ปล่อยแห้งแล้วก็วางตากนะครับทีนึงเป็นแบชนะครับทีนึงเยอะๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นพาเนี่ยลองดูเนื้อก็จะ มีความตึงมากแล้วก็ ค่อนข้างที่จะ ไม่เหมือนกับวัดระฆังนะครับถ้าเราดูด้วยสายตาแล้วกันเราดูอย่างนี้ ซ้ายเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ ขวาเป็นเส้นด้ายบางขุนพรหม ลองดูด้วยสายตาก็ พอจะเห็นว่า ซ้ายมันยังมีความแบบ ยุยยุยกว่าขวา นะครับ เพราะอะไรเพราะบางขุนพรหมเป็นพระที่อยู่ในกรุแล้วก็ ผ่านร้อนผ่านหนาวอย่านึกภาพนะครับ สร้างปี สองพันสี่ร้อย หน่อยๆนะครับอยู่ในกรุกว่าจะออกมาข้างนอกเนี่ยถ้าเป็นกรุใหม่ก็ เกือบเกือบแปดสิบปีแล้วกันไม่ต้องถึงร้อยเอาแปดสิบปีพอแปดสิบปีนะครับสามร้อยหกสิบห้าวัน นะครับคูณเข้าไป กลางวันร้อนกลางคืนเย็นกลางวันร้อนกลางคืนเย็น ผ่านการอบอย่างนี้ แปดสิบเก้าสิบ ปีเพราะฉะนั้นเนื้อไม่มีทางเหมือนกัน อันนี้เป็นสิ่งที่เราจินตนาการไปว่ามันควรจะเป็นแบบนั้นนะครับอ ลองดูก่อนนะครับอันนี้เป็น วัดระฆังนะครับกับบางขุนพรหมนะครับ คราวนี้เราก็จะมาดู เข้าเรื่องของเราเลยผมว่ามันยาวไปนิดนึง เดี๋ยวจะเบื่อกันนะครับลองมาดู ที่ให้ดูนะครับก็ คือสององค์นี้ ซ้ายกับขวานะครับ ถ้าเราประเมินด้วย สายตาแบบง่ายๆนะครับรู้เลยว่า ขวาเนี่ยแทบจะไม่ผ่านการใช้หรือผ่านการใช้มาน้อยกว่าหรือเวลาที่ โดนใช้เนี่ยมันน้อยกว่านะครับผมให้ดูแบบ ชัดๆนะครับ มีความคล้ายนะครับแต่ถ้าเรามองไปเนี่ยเราจะรู้เลยว่า ซ้ายมันลุยกว่า ซ้ายมันลุยกว่าซ้ายมันฉ่ำกว่า ใช่ไหมครับ มีหลายคนตอบถูกด้วยเมื่อเช้าผมไปดูแล้วมีหลายคนตอบถูกด้วย อ่าอันนี้ถึงเวลาที่เราจะเฉลยละเราให้ดูก่อนดีกว่าอ่าเดี๋ยวค่อยดู ลองดูนะครับเนื้อก็แบบ ก็โอเคเนื้อก็จัดดีนะครับ เป็นพระเนื้อจัดนะครับแล้วก็มี มีก้อนๆอยู่ในเนื้ออะไรเงี้ยนะครับอันนี้เป็นฝั่งซ้ายนะครับ เราจะเห็นรอยปริอยู่ตามขอบนะครับแล้วก็ มวลสารก็สุดเลย แน่นเลยนะครับ มาผมหงายหน้าให้ดู เท้านี้เนี่ยยังไม่ได้ไปซ่อมก็เลย ได้เห็นแบบลักษณะแบบนี้นะครับ ซ้ายเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ ส่วนขวา เป็นหลวงปู่ภูสามชั้นโย อ่าลองดูดีๆ พระมีเขาแม่พิมพ์เหมือนกันนะครับอันนี้จะให้ดูซ้าย ที่เป็นวัดระฆังลองดูว่ามันวัดระฆังมันเป็นยังไง ลองดูในเนื้อเขาแบบ ฉ่ำสุดเลยนะครับพระที่ผ่านการใช้มาเป็น ก็ ต้องมีร้อยปีนะครับรุ่นร้อยปี พระวัดระฆังโดยมากก็จะมีลงรักตามซอกนะครับแล้วก็จะเห็นได้นะครับก็จะมีอยู่ มีคราบคล้ายๆคราบน้ำหมากอะไรเงี้ยนะครับโดยมาก พระนี้ค่อนข้างจะสวยเลยนะครับเดิมๆนะครับมีชำรุดด้านบนนะครับ ดูวงแขนดูอะไรก็ยังลึกอยู่นะครับ แล้วก็เป็นวัดระฆังลักษณะที่เรียกว่า วัดระฆังฝั่งเดียวเลยนะครับ เราจะเห็นเม็ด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 จ้ำๆนะครับตามเนื้อนะครับของวัดระฆังนะครับเป็น ปูนขาวๆอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ดูพิมพ์นะครับพิมพ์นี่เขาฟ้องเลย นะครับ อันนี้เป็นหลายเป็นบางเป็นสิ่งที่เราจะไม่ค่อยได้เห็นบ่อยๆนะครับมุมมุมเอียงแบบนี้นะครับเพราะในหนังสือโดยมากก็จะเป็นมุมแค่ ถ่ายด้านหน้านะครับข้างก็จะไม่ค่อยเห็นนะครับ เราจะเห็นได้เลยว่าขาของท่านนะครับ หัวเข่าซ้ายเนี่ยยกเหนือหัวเข่าขวาขึ้นมานะครับขนาดว่าพระก็ ผ่านการใช้มาบ้างนะครับ มวลสารก็ยังพอมีให้เราเห็นอยู่ทั้งองค์นะครับ อันนี้เป็นวัดระฆังนะครับ วรรณะแบบนี้จะเป็นวรรณะที่เราเจอเรื่อยๆเหมือนกันในวัดระฆังนะครับแล้วก็ จะเป็นพระที่ มีลักษณะสีออกเทาๆ เทาๆเหลืองๆนะครับ มีความคล้ายหลวงปู่ภูมีความคล้ายแต่ก็ยังไงมันก็อายุไม่ได้นะครับ หลังมันจะไม่ได้ขนาดนี้นะครับหลวงปู่ภูนะครับแล้วก็มวลสารจะไม่แบบ จะไม่ลึกล้ำปึ๊กปักขนาดนี้อะไรเงี้ยนะครับ สมเด็จวัดระฆังเป็นสิ่งที่ใครๆก็อยากสัมผัสใครๆก็อยากเรียนรู้นะครับเพราะฉะนั้นก็ ผมว่าดูแบบนี้ก็มีโอกาสที่เราจะได้มีความรู้นะครับแล้ววัดระฆังก็จะเห็น ตามขอบขอบเขาจะมีรอยปีๆแบบนี้นะครับลองเปิดหนังสือดูก็จะมีนะครับ หลายๆองค์ก็จะมีแบบนี้นะครับ อ่าเรามาดูหลวงปู่ภูบ้างละกันหลวงปู่ภูเมื่อกี้เราดูวัดระฆังนะครับอันนี้เป็นหลวงปู่ภู จะเห็นเลยว่าหลวงปู่ภูตึงกว่าเยอะเลยนะครับ มวลสารก็ ก็มีแต่ไม่ได้แบบขนาดนั้นนะครับไม่ได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ย ไม่ได้ไม่ได้แบบ เยอะขนาดนั้นไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ ผมว่าพิมพ์นี้เขาก็สร้างล้อมาจาก วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะผมว่านะ มันมีความเหมือนมากๆนะครับแล้วก็ ขนาดพิมพ์โยเองก็มีหลายยุคนะครับ บางองค์เนี่ยก็เนื้อแบบโอ้โหสุดเลย แต่หลวงปู่ภูมีความคล้ายกับบางขุนพรหมมากกว่าวัดระฆังนะครับเวลาใช้เยอะๆจัดๆแล้วก็มีความคล้ายบางขุนพรหมกูเก่ามากกว่า นะครับ ให้ดูวัดระฆังอีกองค์แล้วกันจะได้ไม่ จะได้คิดว่าเออมันเป็นแบบไหนเนี่ยครับวัดระฆังอีกองค์นึง เนื้อหาเขาจะแบบ เยอะอะ มวลสารนะครับมวลสารจะเยอะแล้วก็ วันนะเขาก็จะประมาณอย่างเงี้ยครับก็จะอมเหลืองๆเทาๆอะไรเงี้ยจะไม่แบบ จะไม่ค่อยขาวซะทีเดียวนะครับ เหลืองๆเทาๆหรือมีแบบก็คือแบบ วันนะแบบอย่างนี้ไปเลย เข้มๆไปเลยนะครับแบบนี้ นี่ก็เป็นวัดระฆังอีกองค์นะครับ จะเห็นได้เลยว่ามวลสารนี้แทบจะทุกอนูนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เขาดุดล่อนเนี่ยเขาก็จะสร้าง หลุมหลุมบ่อๆไว้เต็มไปหมดนะครับ นี่เป็นวัดระฆังนะครับ โดยมากเราจะคุ้นกับวรรณะแบบนี้มากกว่านะครับ อันนี้เป็นเกศบัวตูมนะครับวัดระฆังเกศบัวตูม โดยมากคนจะคุ้นกับวรรณะนี้นะครับจะไม่ค่อยคุ้นกับวรรณะแบบ ขาวๆหน่อยอะไรเงี้ย นี่เป็นอีกองค์นะครับ นี่ก็เป็นวัดระฆังอีกองค์ วรรณะก็จะเป็นคล้ายๆกับ องค์เมื่อกี้เพียงแต่ว่า หลังก็จะโดน ใช้จนลื่นๆไปหน่อยนะครับก็จะเห็น ความหลุมบ่อน้อยหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่า วรรณะเดียวกันนะครับขาวๆอมเหลืองๆนะครับ แล้วก็มวลสารอะไรเงี้ยแล้วก็จะเห็นแบบ ชัดเจนนะครับ เป็นฐานแซมนะครับตรงนี้ อย่างที่ว่านะครับพระมีพิมพ์พระมันจะกำหนดอยู่แล้วว่าเป็นวัดไหนนะครับแต่ถ้าพระไม่มีพิมพ์ก็จะลำบากหน่อยอะไรเงี้ยถ้าดูแต่เนื้อนะครับบางที พระชิ้นส่วนที่ไม่มีพิมพ์ทำไมถึงราคา เบากว่าพระที่มีพิมพ์เพราะว่ามีพิมพ์เนี่ยเขากำหนดได้เลยว่า มันใช้แน่เลยนะครับ แต่ถ้ามาโลนๆแล้วมาแกะเนี่ยดูแต่เนื้ออย่างเดียวบางทีก็น็อกได้เหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นวรรณะของวัดระฆังที่ อมเหลืองๆนะครับแล้วก็ สิ่งที่เหมือนกันสององค์นะครับจะให้ดู สิ่งที่เหมือนกันสององค์นะครับ คือพระเนี่ยเขาจะมี เป็นจ้ำๆอยู่ในเนื้อนะครับอันนี้เป็นสีอมเทาๆนะครับสีจริงนะครับก็ ผมว่าดูจากกล้องก็ใกล้เคียงนะครับ ลองดูดีๆมันก็จะมีความคล้ายกันนะครับ จะมีจ้ำเหลืองๆอะไรเงี้ยอยู่ในเนื้อนะครับ ก็ไว้ วันนี้ก็ให้ดูหลายองค์เหมือนกันเนาะก็เดี๋ยว ไว้มีโอกาสก็มา มาดูกันอีกแล้วกันนะครับก็ อยากจะให้ได้มีความรู้กันไปนะครับ อย่างน้อยก็ มีไอเดียบ้างนะครับมีไอเดียสักหน่อยอะไรเงี้ย อาจจะไม่ได้ถึงกับดูเป็นหรอกครับผมดูจากแบบแค่นี้แต่ว่า มีไอเดียที่ ลองนึกถึงคำพูดผมเวลาไปเจอพระแท้ๆขึ้นมาแล้วลองนึกดูว่ามัน มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับก็